สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เมย์อยู่ที่ปางช้างแม่แตงนะคะ และเบื้องหน้าของทุกท่านจะได้เห็นว่ามีช้างตัวหนึ่งนะคะ ที่มีลักษณะพิเศษนั่นก็คือ ผมของเขานั่นเองค่ะ ช้างตัวนี้ชื่อว่าแม่บุญมาค่ะ อายุ 70 กว่าปีแล้ว และที่มาของเขาเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวมะเหมี่ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะ มีแม่เลี้ยงใจดีของชาวเชียงใหม่เนี่ยค่ะไปพบแม่บุญมานะคะ เดินลากซุงอยู่ก็เกิดความสงสารจ้านะคะ ไปรับเขามาเลี้ยงแล้วหารู้ไหมว่าเขามีลูกติดค่ะคุณขานะคะ มาหนึ่งเชือก และครั้งนั้นค่ะ ฟ้าหญิงอุบลรัตน์ได้เสด็จมาที่นี่แล้วก็ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ลูกช้างของแม่บุญมาตัวนี้ค่ะ ตั้งชื่อว่าน้องใหม่ค่ะ ตอนนี้น้องใหม่ถูกเลี้ยงอยู่ด้านบนส่วนแม่บุญมาอายุ 70 ปียังอยู่ตรงนี้ค่ะ ช่วงนี้จะมีรายการมาถ่ายทำแม่บุญมานะคะ แม่บุญมาคนสวย ผมสวยน้ำใจงามค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะบุญมา